อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไง รู้สึกเป็นไง
เสียเสียใจ
มั่นใจไหมยกท้ายที่ไม่เข้าเลยอ่ะ
มั่นใจครับ
สี่ยกนี่คือมั่นใจนะ
ครับผม
อ่ะแต่เขาพวกแฟนๆเขาบอกว่าเราถอยหนีอย่างเดียวหนีเยอะกันไป เราหนีแล้วเราออกก็ล่ะ
ออกครับ
ออกนะเราคิดว่าเราลูกไหนเตะก็เอาอยู่เตะก็เข้าใช่ไหม
ก็มากินเหลี่ยมกินทรงเรื่อย
อืม อืมอืมอ่ะตอนนี้นี่มีอะไรจะพูดกับแฟนมวยบ้างที่รอเชียร์เราที่เขาเชียร์เรา
ๆก็ขอโทษนะแล้วก็ขอโทษ FC ทุกๆคนนะวันนี้เข้ารอบสี่คนไม่ได้เสียใจครับ
อืม อืมเรื่องเรื่องตอนที่เราเป็นโควิดกลับมามันมันสภาพร่างกายมันต่างจากตอนที่ไม่เป็นเยอะไหมมันต่างกันเยอะไหมหรือว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
ก็ปกติไม่
ปกติเลยนะอืมอ่ะสู้ๆครับน้องชาย ต่อไปไฟต์ต่อไปต้องชกนอกรอบน้ำหนักเท่าไหร่ดี
ร้อยสิบสามร้อยสิบสี่
สิบสามสิบสี่พอ โอเค ขอบคุณครับผมด้านด้านดินเอาสวัสดีครับน้องชาย
ประดิษฐ์ประดิษฐ์ประดิษฐ์
ใช่ครับ
ประดิษฐ์ประดิษฐ์ เป็นไงวันนี้ เอ้ยไม่ร้องไห้แล้วนี่วันนี้
ไม่ครับวันนี้
มีแต่รอยยิ้มอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
โอ้โห เราวันนี้เราต่อยแล้วเรารู้สึกมั่นใจตั้งแต่ยกไหนว่าเราน่าจะชนะละ
หมดยกสี่ครับก็มั่นใจครับ
หมดยกสี่มั่นใจนะ
ครับเขา
คือว่าเราเดินตลอดเหรอ
ใช่เขาถอยอย่างเดียวเขาหนีอย่างเดียว
อืมอืมอย่างเดียว
ครับ
อ่ะพูดอะไรถึงแฟนมวยที่เขาเชียร์เราหน่อย
ก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจครับกำลังใจทุกประเภททุกนะครับขอขอบคุณครับ ตามเชียร์ผมมาตลอดครับ
ตอนนี้ อ่าตอนนี้ถือว่ามาได้ตามที่เราคิดไปไหมหรือว่ามันเกินแล้วมันเกินที่เราคิดไหม
เกินฝันของผมเลยครับ
เกินแล้วนะ
ครับ
ต่อไปนี่ยังไงก็ไม่มีปัญหา จับฉลากเจอเพชรสังวาน
ครับ
รู้สึกหนักใจไหม
ไม่ครับคนมีแต่ลูกหนักครับเราเอาลูกฝีมือ
อืม
เขาหลักค่าย
ไปแก้เขาครับ
อ่ามีห่วงอะไรแทนเขาไหมว่าทำน้ำหนักให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยมีห่วงไหม
เนี่ยเลยกัน เป็นการเขาชอบหลักค่ายเลย
ไม่ครับ
ไม่ห่วงนะ ไม่ห่วงนะนะครับอ่ะเออเจอเพชรสังวานก็มั่นใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราคิดว่าถ้าสมมุติทะลุรอบรองไปรอบชิง อยากเจอใครเลือกได้ ฉลามดำกับภูมิใจไทย
ก็ ได้หมดเลยครับ
ได้หมดแล้วนะชั่วโมงนี้เจอได้ทุกคน
ครับ ครับ
อ่ะโอเค ขอบคุณครับทำเอาเอาเอาบางอย่างก็ได้
เลยบางอย่างเลย
บางบางครับเป็นไงบ้างครับ น้องเขาชกวันนี้
ก็แสดงความยินดีกับวุฒิกรนะครับ แล้วก็เดชภาคินก็ต่อยกันสนุกนะครับ ถือว่าหมดยกใครชนะก็ได้ แต่ของเราก็ได้ลูกเดินนะครับ ถือว่าเข้าตากรรมการนะครับ ก็ขอขอบคุณทางคณะกรรมการนะครับ ที่ให้เราชนะในวันนี้ ก็ขอบคุณไปยังวันนี้ท่านรองออสนะครับ ไม่ได้มาติดภารกิจนะครับ ก็คงจะดีใจนั่งดูทางทีวีนะครับ โดยเฉพาะกำนันจเรหัวหน้าค่ายครับ ท่านมีความตั้งใจมากนะครับ ทุ่มเทมาก ท่านรักวงการมวยครับ ก็ท่านเข้ามาเพื่อส่งเสริมเด็กนะครับให้มีอนาคต วันนี้วุฒิกรที่เข้ามาครั้งแรกก็ถือว่านอกสายตาจริงๆครับณวันนี้เข้าถึงรอบสี่คนสุดท้ายก็ถือว่าต้องแสดงความยินดีกับน้องเขานะครับ น้องเขามีวินัยมีความตั้งใจนะครับ ถึงรอบสี่คน เจอกับ
เพชรสังวาน
เพชรสังวานนะครับณถึงตอนนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้เลยนะครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับ ทุกคนก็คิดว่ารอบแรกๆวุฒิกรยังไงก็ไม่ถึงรอบสี่คนแน่นอน แต่ณตอนนี้นะครับ ทุกอย่างก็เป็นไปได้หมดแล้วครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจค่ายมวยเล็ก ๆ นะครับ ขอให้กำลังใจกำนันจเร แล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ